สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมูวี่นะครับ วันนี้มูวี่พามาชมสัตว์จำลองอยู่ที่หน้าเซ็นทรัลนะครับ
เซ็นทรัลอุดรธานี
เซ็นทรัลอุดรธานีนะครับนี่
เนี่ย
โอ้ดูหางปลา
อันนี้เริ่มจากอะไรเนี่ย
อันนี้เริ่มจากปลาฉลามกับปลาวาฬ
อันนี้ฉลามนะเมกาโลดอน
นี่
อันนี้เมกาโลดอน
นี่เป็นกาโล
อันนั้นวาฬบูด้า
วานบูด้าและนี่
อันนู้นเอ่อฉลามวาฬ
ฉลามวาฬมันจะเป็นแบบนี้มันมีแมวน้ำด้วย อันนี้ก็ฉลามปกติ
ใช่ใช่
อันนี้เมกาโลดอน
อันนี้เมกาโลดอน
เมกาโลดอนใหญ่กว่าตัวไป
ใหญ่กว่าดิเดี๋ยวเพิ่งพี่เขาถ่ายรูปอยู่ ดูดูตามันดิ
ปลาวาฬใหญ่มาก
มองมี่ ถ่ายรูปทำท่าทางที่มันดู active กับฟันฉลามสิ
ไอ้ก้อน
นี่
มันกันมันกันก็จะยิงเหงือกมันนะ
โอเคไปไปต่อ เข้าไป
วันนี้จะฆ่า
ใช่
ตัวใหญ่มาก
อันนี้ตัวที่มันกินนะ อันนี้คืออาหารของมัน <laughs> อันนี้คืออาหารของตัวนี้ <laughs> อันนี้เรียกว่า อุ๋งอุ๋ง
แม่น้ำแม่น้ำ
ไอ้ตรงนี้ไงที่กินแมวน้ำอ่ะ ใช่
โอ้โห
โหตัวเบอเริ่มเลย
โคตรใหญ่ใช่ไหม
อันนี้ อันนี้ dolphin
อันนี้โลมา
dolphin
โลมากับอะไร
โลมากับโลมาหัวขวด
โลมาหัวขวดแล้วก็โลมา
กับโลมาชมพู
ชมพูเสียงน้องน่ารักมาก อันนี้คือปลานะครับพวกปลานิโม
<laughs> มัน ปลาในทะเล
เฮ้ยเดินมือไหนมือก่อน
มันโนขี้ใส่หัว
เปล่า
เต่าทะเล
อะไรและอันนี้
เพนกวิน
แอนกวินนะครับ แล้วก็สิงโตทะเลแล้วก็สิงโตทะเล
อันสิโตทะเลข้างบน อันนี้แมวน้ำ
ไอ้งู
อนาคอนดา
งูอันดาคอนด้า
อนาคอนดาโอ้
เฮ้ยมันมองตามพี่
มามองตามอยู่เหรอ
อันนี้ยีราฟ
ยีราฟก็ขยับปากได้ด้วย
อันนี้นกฟลามิงโก้
ฟลามิงโก้
ทุกคน มาอะไรนะครับ
ม้าลาย ม้าลายอ่ะ ม้าลายอ่ะ ม้าลายอ่ะ
อะไรอ่ะ
ม้าลายอ่ะแล้วม้าลายอ่ะ
มาอะไร
มาเหรอม้าลายอ่ะ อันนี้ช้างแอฟริกา
ช้าง อะไร อันนี้ช้างเฉยๆ
นี่ช้างไทย ช้างร้องไงคะ
บ้าน
แป้นแป้นอันนี้มาสิงโต เหม็นบุรี
ครับ
เฮ้ยไข่ใหญ่มากเลยสิงโต สิงโตตัวผู้ไข่ใหญ่มาก ไม่เชื่อดู นี่นี่ไข่ใหญ่
เอ้ยไข่โคตรใหญ่เลย
<laughs> สิงโตไข่ใหญ่มากเลย
อันนี้ก็
สิงโตตัวเมีย
เสือ
สิงโตตัวเมีย
สิงโตตัวเมีย อันนี้ก็กวาง
อันนี้เรียกว่าอิมพาลา
กวางกินพาราแล้วก็
ช้างแมมมอสนี่ช้างแมมมอสเขาอยู่ขั้วโลกเหนือไง
อันนี้แมมมอส อยู่หิมะ อยู่หิมะ
และอันนั้นก็หมาป่าที่แอบ
วูฟอันนี้วูฟ
นี่
วูฟ อันนี้อูฐคาเมล
อูฐคาเมล อันนี้ไฮยีน่า
ใช่ไฮยีน่า เสือ
โอ้
ไม่กินหรอกไปไปหาถ่ายรูปทีนี้เรา เดี๋ยวมีไหมเอาไปคลิปก่อน เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนเอาไปดิพูดดิ
เดี๋ยวปิดคลิปแป๊บนึงนะครับ